สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎกลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปความรักของเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของผู้ที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎหรือว่าผู้ที่มีลัคนาการเกิด หรือว่าตำแหน่งดาวศุกร์ที่สถิตอยู่ในราศีกรกฎแม่มดน้อยจะเน้นการคำนวณวันตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกแต่จะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไปแม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเยอะๆ เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลงหัวใจ แม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย Ace of Wands The Sun หนึ่งถ้วย เจ็ดถ้วย หกเหรียญ Knight of Cups ห้าดาบ King of Swords Give your relationships a chance True Love Retreat The Devil Destiny Have Faith สำหรับความรักนะคะของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะจักรวาลจะเข้าข้างชาวราศีกรกฎมากเป็นพิเศษนะคะคนโสดคนไหนที่โสดมานานแล้วในเดือนนี้นะคะมีโอกาสในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่โอกาสในการพบรักนั้นค่อนข้างสูงเลยทีเดียวการมาของเขาหรือเธอผู้นี้ไม่ได้มาเล่นๆด้วยนะเขาคือคนที่โชคชะตาแล้วก็พรหมลิขิตนั้นได้นำพามาให้เจอเจอกันกับเราโอกาสในการพบเจอเนื้อคู่แล้วก็รักแท้ของคนโสดนั้นมีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวส่วนคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะเดือนพฤษภาคมจะเป็นเดือนแห่งการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะคู่รักจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นเห็นอกเห็นใจประนีประนอมซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะถ้าใครที่ผิดใจกับคนรักมาในอดีตก็จะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนแห่งข่าวดีนะคะชาวกรกฎมีโอกาสได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันชุ่มชื่นหัวใจนะคะไพ่ Ace of Cups แล้วก็ไพ่ Ace of Wands เนี่ยเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นนะคะจะมีสิ่งดีงามเกิดขึ้นในชีวิตดวงชะตาของชาวราศีกรกฎจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นถ้าใครที่ทำธุรกิจร่วมกันกับคนในครอบครัวนะคะร่วมกันกับคู่ครองแล้วแล้วก็ธุรกิจของเราจะมีความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะคะเดือนนี้นะคะไม่ตัวคู่ครองของเราก็ตัวเราเองอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะมีโอกาสในเรื่องของการรับทรัพย์ก้อนใหญ่บางคนมีโชคลาภทางด้านของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบางคนได้บ้านใหม่นะคะบางคนซื้อรถใหม่แต่ถ้าใครที่ใช้ชีวิตคู่มานานนะคะกำลังรอเรื่องของการได้บุตรการตั้งครรภ์ไพ่ The Sun กับไพ่ Ace of Cups ขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆก็มีข่าวดีที่รอคอยเช่นเดียวกัน นะคะถ้าใครที่มีปัญหาทะเลาะกันความไม่เข้าใจกันนะคะในครอบครัวหรือว่ามีปากเสียงกับคู่ครองนะคะมีการแยกแยกกันอยู่ก็จะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันนะคะคนในครอบครัวก็จะมีความรักใคร่สามัคคีปรองดองกันมากขึ้นประนีประนอมให้กันมากขึ้นนะคะแล้วก็คู่ครองของเรานะคะเขาก็จะมีความใส่ใจให้กับตัวเรามากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะถ้าใครที่ไปเจอในเรื่องของบททดสอบของจักรวาลแล้วมีในเรื่องของการผิดใจกันกับคู่ครองหรือว่าไปเจอในเรื่องของบุคคลที่สามที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ท้ายที่สุดแล้วนะคะตัวคู่ครองของเราจะเป็นผู้ที่ตัดสินใจจบปัญหาความวุ่นวายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคนที่เขาตัดสินใจเลือกก็คือชาวราศีกรกฎเองนั่นแหละแต่อย่างหนึ่งอย่างใดนะคะในเรื่องของชีวิตคู่น่ะนะคะจะต้องใช้ในเรื่องของนะคะการให้อภัยแล้วก็การให้โอกาสกันเยอะๆไพ่ห้าดาบขึ้นมาเนี่ยตรงตำแหน่งคู่ครองบางคนมีคู่ครองที่เป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมานะคะติดขวานผ่าซากเลยแหละแล้วคำพูดคำจาของเขานะบางครั้งไม่ค่อยจะถนอมน้ำใจผู้คนรอบข้างเลยนะคะมักจะทำให้ชาวกรกฎนะคะมีความรู้สึกเสียใจแล้วก็น้อยใจอยู่บ่อยๆไพ่หกเหรียญขึ้นมานะคะก็คงจะต้องนะคะให้อภัยกันเยอะๆแล้วแหละสำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะบางคนอาจจะกำลังศึกษาดูใจอยู่กับผู้ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์วันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะคะวันอังคารหรือว่าเป็นชาวราศีสิงห์ราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนราศีเมถุนราศีตุลราศีกุมเดือนพฤษภาคมนะคะจะเป็นเดือนที่ชาวกรกฎนะคะมีโอกาสได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิตนะคะบางคนมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาความสัมพันธ์ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นส่วนบางคนมีโอกาสได้รับของขวัญของฝากของกำนัลข้าวของที่ถูกใจซึ่งคนรักนำมามอบให้กับเรานะคะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการออกเดทเป็นเดือนที่คู่รักหลายๆคู่นะคะจะใช้เวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้นเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเพื่อแบ่งปันความรู้สึกดีๆให้แก่กันคู่รักบางคู่กำลังวางแผนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะถ้าใครที่ผ่านมานะคะไปเจอในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมาก่อนในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะเหมือนคนรักเขาจะให้ความชัดเจนนะคะกับตัวเรามากขึ้นด้วยไพ่ห้าดาบขึ้นมานะคะส่วนบางคู่ไปเจอในเรื่องของอุปสรรคของผู้คนรอบข้างนะคะที่ เหมือนกับไม่สนับสนุนในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะอาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนนะคะหรือว่าคนในครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ดูแล้วนะคะไม่ชอบใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะอุปสรรคที่เกิดจากนะคะคนรอบข้างแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ดูแล้วปัญหาก็จะเริ่มคลี่คลายแล้วแหละแต่ถ้าชาวกรกฎคนไหนของแม่มดน้อยนะคะมีทางเลือกในเรื่องของความรักหรือว่ากำลังคบซ้อนอยู่นะคะถึงเวลาแล้วที่เราจำเป็นจะต้องตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่งเพื่อไปต่อในความสัมพันธ์แล้วก็จำเป็นที่จะต้องนะคะตัดใจนะคะตัดใครสักคนหนึ่งออกจากชีวิตเราไปในเรื่องของการเลือกนั้นนะคะเลือกดีๆนะเพราะหนึ่งในนั้นนะคะเขามีโอกาสนะคะที่จะเป็นรักแท้ของเราด้วยไพ่ The Devil ขึ้นมานะคะไพ่ Destiny ขึ้นมาเนี่ยแต่บางคนนะเหมือนกับไปเจอบททดสอบของจักรวาลเข้านะคะที่ผ่านมานะคะ อาจจะไปเจอในเรื่องของบุคคลที่สามนะคะที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นะคะทำให้นะคะความรักมันเกิดปัญหาขึ้นมาไพ่ Retreat ขึ้นมาด้วย คู่รักบางคู่ได้มีการตัดสินใจนะคะเว้นระยะห่าง หรือว่ามีการพักความสัมพันธ์เอาไว้ชั่วคราวได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ เหมือนจะให้ต่างฝ่ายนะคะต่างกลับไปคิดทบทวน ว่าเราทั้งคู่นั้นนะคะยังต้องการกันและกันอยู่หรือเปล่า เราควรจะไปต่อหรือว่าเราควรจะพอแค่นี้ดีสำหรับความสัมพันธ์ที่ไปเจอในเรื่องของปัญหาบุคคลที่สามที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นั้น แม่มดน้อยมองว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะจักรวาลเข้าข้างเรานะคะฟ้าเปิดทางกับเรา ตัวคนรักของเราเขาจะเป็นคนที่ตัดสินใจจบสิ้นปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคนที่เขาเลือกนะคะเป็นคนสำคัญของหัวใจของเขานะคะเขาเลือกชาวราศีกรกฎเขาจะกลับมาเพื่อขอโอกาสในการปรับความเข้าใจกันนะคะเขาจะขอโอกาสในการเปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเอง เพื่อให้เป็นคนที่ใช่สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะจักรวาลจะเปิดโอกาสให้กับชาวกรกฎนะคะเป็นผู้เลือกในเรื่องของความรักนะคะว่าเรานั้นนะคะควรจะให้โอกาสเขาดีหรือเปล่านะคะตัดสินใจเลือกดีๆในเรื่องนี้ไม่จำเป็นจะต้องถามใครหรอกนะคะถามความรู้สึกถามความต้องการนะคะของหัวใจของเรานี่แหละนะคะเลือกสิ่งที่ทำให้ตัวเรามีความสุขที่สุดนะคะซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อความรู้สึกของตัวเราให้มากๆนะคะก็เพียงพอแล้ว สำหรับคนโสดนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะชาวกรกฎของแม่มดน้อยจะมีโชคในเรื่องของความรักนอกจากนั้นก็จะมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะจะเป็นชาวกรกฎที่สวยหล่อเลือกได้จะมีโอกาสที่จะมีคนมากกว่าหนึ่งคนนะคะเดินเข้ามาให้เราเลือกนะคะแต่แม่มดน้อยอยากให้ชาวกรกฎตัดสินใจเลือกดีๆนะเพราะหนึ่งในนั้นนะคะมีโอกาสที่จะเป็นตัวจริงแล้วหนึ่งในนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวหลอกด้วยนะคะถ้าใครที่มีความรู้สึกว่านะคะที่ผ่านมาผิดหวังในเรื่องของความรักมาตลอดไม่เคยสมหวังเลยนะคะมีความรู้สึกว่าเราอยากจะถอดใจแล้วแหละไพ่ Have Faith ขึ้นมานะจักรวาลบอกว่านะคะอย่าเพิ่งถอดใจนะคะจงมีความเชื่อแล้วก็ศรัทธานะคะว่ารักแท้นั้นยังมีอยู่จริงในช่วงเดือนพฤษภาคมจะเป็นจังหวะที่ชาวกรกฎหลายๆคนนะคะจะมีโอกาสได้พบเจอเนื้อคู่แล้วก็มีโอกาสได้พบเจอรักแท้ด้วยนะคะไพ่ The Devil ขึ้นมาเนี่ยด้วยความมีเสน่ห์ของชาวกรกฎบางส่วนของแม่มดน้อยน่ะนะคะอาจจะไปดึงดูดคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วเขามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะเข้ามาพัวพันในชีวิตโดยที่ตัวเราไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาซึ่งมันอาจจะก่อให้เกิดเป็นปัญหานะคะความยุ่งยากลำบากใจตามมาในอนาคตดังนั้นนะคะจะต้องเช็คโปรไฟล์เขาก่อนนะดูก่อนว่าเขาคนนี้โสดจริงหรือเปล่านะคะส่วนสาวๆคนไหนนะคะที่ไปตกหลุมรักกับชาวต่างชาติแล้วว่าเดทออนไลน์อยู่ก็ดูก่อนนะคะว่าเขาคนนี้ใช่สแกมเมอร์หรือเปล่าเพราะ The Devil หมายถึงนะคะใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตเราเพื่อหวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากเราโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนั่นแหละไพ่ Destiny นะคะ หมายถึงตัวแทนของพรหมลิขิตแล้วก็โชคชะตานั้นนะคะจะนำพาใครบางคนที่ถูกอกถูกใจชาวกรกฎมากๆนะคะแล้วคนนี้น่ะมีโอกาสสูงเลยที่จะเป็นคนที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะวันอาทิตย์นะคะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์หรือว่าจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะนอกจากนั้นนะคะไพ่ Knight of Cups เป็นตัวแทนของชาวราศีธาตุน้ำก็คือชาวราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนนะคะส่วนไพ่ King of Swords นะเป็นตัวแทนของชาวราศีธาตุลมนั่นก็คือชาวราศีเมถุนราศีตุลราศีกุมนะคะโอกาสในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ของชาวกรกฎนั้นมีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ความรักครั้งนี้นะคะมีโอกาสที่จะเป็นความรักแรกพบด้วยนะคะเขาหรือเธอคนนี้นะคะเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมานะคะคิดอะไรนะคะก็พูดอย่างนั้นบางครั้งนะอาจจะติดขวานผ่าซากด้วยซ้ำนะคะแต่ในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์แม่มดน้อยมองว่านะคะความรักที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมมีโอกาสสูงเลยนะคะที่ชาวกรกฎจะได้พบรักแท้และความสัมพันธ์นั้นจะมีการพัฒนาเป็นไปในทิศทางที่ดีเลยนะคะต่างฝ่ายก็ต่างเข้ามาเติมเต็มนะคะส่วนที่ขาดหายของกันและกันแต่อีกพลังงานหนึ่งที่แม่มดน้อยเห็นแม่มดน้อยมองว่านะคะชาวกรกฎบางส่วนของแม่มดน้อยนั้นมีโอกาสพบรักมีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็จริงแต่เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะกับอดีตคนรักเก่า Give your relationship a chance นะคะ True Love แล้วก็ไพ่ Retreat ขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับบางคนไปเจอในเรื่องของ บททดสอบของจักรวาลมาก่อนนะคะต่างฝ่ายนะคะก็ต่างสูญเสียแล้วก็เจ็บปวดด้วยกันทั้งคู่นะคะในเรื่องราวนะคะ ของความรักครั้งก่อนนั้นนะคะอาจจะทำให้คนทั้งคู่คิดอะไรได้หลายๆอย่างนะคะ โอกาสในการย้อนกลับมาของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะมีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะเขากลับมาเพื่อขอโอกาสนะคะในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะเขาขอโอกาสในการนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะให้เป็นคนที่ใช่ของชาวกรกฎนะคะอย่างหนึ่งอย่างใดแม่มดน้อยอยากให้ชาวกรกฎนะคะเป็นผู้ตัดสินใจเลือกแม่มดน้อยมั่นใจว่านะคะชาวกรกฎจะตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองอยู่แล้วนะคะแม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้ชาวกรกฎทุกๆคนนะคะทุกๆสถานะนะคะมีความสุขขอให้สมหวังในความรักถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ